สวัสดีครับ พบกับในรายการ iix_FranK Gaming Asia Thailand นะครับ และ and Free Download Horrors นะครับผม วันนี้จะมาเล่นเกมเนื้อเรื่องสั้นอีกแล้วนะครับ ประมาณ 15 นาทีนะครับชื่อเกมว่า This is the End นะครับเขาเขียนในรายละเอียดของเกมว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ แต่เราเนี่ยเคยสะกดของโรมาจิอยู่นะครับผม แต่เกมนี้มันมีเขียนในเกี่ยวกับของภาษาญี่ปุ่นเอาไว้นะครับ ชื่อว่าคานาชินะครับผม ซึ่งมันเป็นเนื้อเรื่องยังไงนะครับ เดี๋ยวพี่อาจจะเดี๋ยวลองมาเล่นกันเลยดีกว่า รายละเอียดเกมนี้คงข้างไม่ค่อยเยอะนะ ก็พอเล่นได้ให้กำลังใจกับคนสร้างเกมก็พอละ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า End it นะครับ กดเรียกว่ากด start เนาะอือหือกดตัว F เพื่อเปิดไฟโทรศัพท์แป๊บนะ ดังในเกมเกินไม่ค่อยชอบ นี่มันห้องเรียนญี่ปุ่นนี่ไม่เห็น เห็นอะไรบางอย่าง ตัวหนตาม มันตาม อู้อู้โอเค โอเค โอเค ถอยไว้ ถอยไว้ จังหวะมันหัน จังหวะมันมาเร็วนะ ถ้าสมมติว่าถ้าหันไปรอบมองอื่นอะยังอู้โอ้โอ้โอเค โอเค มองเร็วเหลือเกิน โอเค มองก็ไม่เห็นเลย ต้องเดินไปเนาะ มันมองไม่เห็นอะ ทางลงเหมือนเดิม ข้างล่างมีอะไรเอ่ย โอ้ โอ้ มันมองไม่เห็นเนี่ยแหละปัญหา ก็ต้องเดินไป อะไรเอ่ย อ้าว สงสัยเมื่อกี้มันน่าจะตกลงไปนะครับ ก็เลยลองรีสตาร์ทลองเล่นใหม่ ต้องเดินไปอย่างเดียวอะ เกมธรรมชาติ ของญี่ปุ่น ยูวิน อ๋อ ชนะ โอเคนะครับ สำหรับเกมนี้คง ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เป็นแค่ส่วนอยู่ที่โรงเรียนของญี่ปุ่นนะครับ พยายามให้ มองหันหลัง จับตาไว้ว่าถ้าตัวหุ่นน่ะ จะขยับมาทีละหน่อยทีละหน่อย แต่มันจะเร็วนะครับ แล้วก็ลงบันไดไม่กี่ชั้น จะเจอพบที่หุ่นตัวเหมือนเดิม มันเป็นเรียงเรียง เรียงเรียงต่อแถวที่นำเดินไปตรงหน้าเฉยๆนะครับ แล้วก็จะเจอ จะไปอีกฝั่งหนึ่งของ ไม้ตั้งศาลเจ้าญี่ปุ่นนะครับ ก็โดยถือว่าทำเกมได้ดีนะครับ เกมกู๊ดสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจออีกเกมหนึ่งเกมอันสุดท้ายนะครับผม ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย